อย่างคอนตึกสูงๆแบบ30-40ชั้นเนี่ยเขาสูบจากล่างขึ้นไปพักไว้ที่แทงข้างบนก่อนแล้วค่อยสูบจากข้างบนดันลงมาให้ห้องต่างๆอีกทีหนึ่งป่ะครับ
คือตึกที่พื้นที่ข้างบนมีน้อยมาก หรือต้องการจะโชว์ข้างบน
อือฮึ
ไม่มีแท้งน้ำก็มีครับ
อืม
หรือว่าเป็นลูกผสมก็มี เช่นว่าตึก
อ๋อเหรอ
60 ชั้น
อือฮึ
ส่งน้ำไปพักที่แค่ชั้น 50
อ๋อพักแค่ชั้น 50
ชั้น 50 ปล่อย gravity ปล่อยแรงโน้มตามแรงโน้มถ่วง
อ่าครับผม
ลงมา
อ๋อ
แต่พอชั้น 51 ขึ้นไปอ่ะเป็นการปั๊มดันขึ้นไป
ก็จะมีปั๊มอีกตัวหนึ่งเพื่อดันขึ้นไปให้ไอ้10ชั้นบนนี้โดยเฉพาะ
ก็มี นั่นเขาเรียกลูกผสมไงครับ
อ๋อเป็นลูกผสม
แต่ถ้าไม่ผสมก็คือ ชั้นบนมีพื้นที่กว้างเลย เอาแท้งขึ้นไปเก็บ ปั๊มไปส่งแท้งข้างบนแล้วแท้งข้างบนปล่อยน้ำลงมา
อืม อืม
เอาไว้ใช้ทั้งเกี่ยวกับอัคคีภัยด้วยใช้ในภายในอาคารด้วย หรือว่าถ้าตึกไม่สูงมาก พื้นที่ก็ไม่มีเลย ใช้ปั๊มส่งอย่างเดียวเลยล้วนๆก็มีครับ